สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Hot Issue นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับประเด็นในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับประเด็นสำคัญเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ Trade War รอบใหม่ที่กำลังเป็นประเด็นพูดถึงนะครับการขึ้นภาษีสินค้าของคุณโจไบเดนของทางสหรัฐนะครับวันนี้ผมหยิบบทวิเคราะห์จาก Financial Times แล้วก็บทบรรณาธิการของทาง Washington Post มาเล่าให้ฟังน่าสนใจทีเดียวนะครับมันเป็น2ประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็กำลังจับตาดูอยู่ในขณะนี้จริงแล้วการ ประกาศขึ้นภาษีสินค้าจากจีนของสหรัฐรอบนี้เนี่ยมันเริ่มถูกมองว่าเป็นการแบ่งขั้วอำนาจหรือเปล่าแล้วผลที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจของสหรัฐต่อจากนี้จะเป็นผลดีหรือเปล่านะครับวันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับผมเริ่มอย่างนี้นะครับทาง Financial Times นะครับเขาบอกว่า ย้อนกลับไปเมื่อกว่า1ปีที่ผ่านมานะครับคุณเจเน็ต เยเลนนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับเขาก็ได้กล่าวในสุนทรพจน์แล้วก็ได้โต้แย้งว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยไม่ได้พยายามแบ่งแยกเศรษฐกิจออกจากจีนนะโดยกล่าวว่าการแบ่งขั้วเศรษฐกิจออกจากกันโดยสิ้นเชิงเนี่ยจะเป็นหายนะสำหรับของทั้งสองประเทศ1สัปดาห์ถัดมาหลังจากนั้นคุณเจคซิลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐก็ได้หยิบคำพูดของเออร์ซูลา ฟอนเดอร์ไลเยนนะครับประธานคณะกรรมาธิการยุโรปได้กล่าวว่าสหรัฐกำลังดำเนินนโยบายเพื่อลดความเสี่ยงไม่ได้แบ่งแยกเศรษฐกิจออกจากจีนนะครับคำพูดดังกล่าวเป็นการตอบโต้การวิพากษ์วิจารณ์ของจีนที่บอกว่าสหรัฐกำลังดำเนินการดังกล่าวนะครับจากการที่สหรัฐควบคุมการส่งออกสินค้าเทคโนโลยีเพื่อจำกัดการผงาดขึ้นของจีนนะครับ ฝ่ายบริหารของโจไบเดนต้องการให้จีนเข้าใจว่าสหรัฐจะยังคงดำเนินมาตรการเพื่อปกป้องความมั่นคงของชาติและเศรษฐกิจหลังจากที่บอลลูนสายลับที่ต้องสงสัยว่าเป็นของจีนไปบินอยู่เหนือสหรัฐซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศสั่นคลอนอย่างหนัก แต่ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ตรงนี้เนี่ยยังมีอยู่ต่อไปหรือไม่นะครับเพราะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศจะขึ้นภาษีสำหรับการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าของจีนแล้วก็ผลิตภัณฑ์พลังงานสะอาดอื่นๆรัฐบาลจีนกล่าวหาประธานาธิบดีสหรัฐว่าละเลยคำมั่นสัญญาที่บอกว่าจะไม่แสวงหาการแบ่งขั้วอำนาจออกจากจีนขณะที่บรรดานักวิจารณ์ก็พูดถึงว่าการประกาศขึ้นภาษีของคุณโจไบเดนเนี่ยเป็นการขึ้นภาษีเพื่อเอาใจกลุ่มคนทำงานในรัฐต่างๆเช่นเพนซิลเวเนียและมิชิแกนซึ่งเป็นพื้นที่สมรภูมิสำคัญสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าของ Center for New American Security นะครับคุณเอมิลี่คิวคริสเนี่ยเขาบอกว่าการเก็บภาษี ของคุณโจไบเดนรอบนี้ที่ประกาศออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการลดความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเขาบอกว่าการลดความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยเป็นการลดความเสี่ยงที่ครอบคลุมในหลายด้านตั้งแต่การลดภัยคุกคามด้านความปลอดภัยจากจีนไปจนถึงการกระจายการพึ่งพาวงโซ่อุปทานของจีนนั่นเองนะครับเขาให้ความเห็นไว้อย่างนี้ทีนี้ ประเด็นที่น่าสนใจถัดมาก็คือว่า การขึ้นภาษีสินค้าของจีนรอบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการ สร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจพลังงานสะอาดของสหรัฐหรือเปล่านะครับ บทบรรณาธิการของ Washington Post เขาบอกอย่างนี้นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับบอกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยได้อ้างถึงความจำเป็นในการปกป้องตำแหน่งงานของสหรัฐจากสิ่งที่อาจจะเป็นการครอบงำผลิตภัณฑ์พลังงานสะอาดจากจีนนะครับเขาบอกว่าโดยประกาศขึ้นภาษีใหม่ที่สูงขึ้นสำหรับเหล็กและอลูมิเนียมที่ผลิตในจีน 25% เซมิคอนดักเตอร์ 50% แล้วก็โซลาร์เซลล์ 50% แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านี่ขึ้นภาษี 100% เลยนะครับสิ่งที่ตามมายังหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการขึ้นกำแพงภาษีของคุณโจไบเดนเนี่ยทำให้การเปลี่ยนผ่านไปสู่อนาคตของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นและเป็นไปได้ยากขึ้นแม้ว่าบริษัทในสหรัฐจะได้ประโยชน์แต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าผลกำไรที่ได้กลับมาจะกลับไปนำไปลงทุนในเทคโนโลยีสีเขียวที่ล้ำสมัยหรือเปล่านะครับ จริงอยู่ที่รัฐบาลสหรัฐพูดถูกว่ายุทธศาสตร์การค้าของจีนเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์แบบนักล่าแต่ก็ได้ช่วยสร้างผู้นำตลาดสำหรับเทคโนโลยีสีเขียวที่สำคัญ โซลาร์เซลล์ทั่วโลกประมาณ 80% กังหันลมรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ 60% ล้วนผลิตในประเทศจีน นโยบายอุตสาหกรรมของจีนได้ทำสิ่งที่ดีอย่างปฏิเสธไม่ได้การผลิตที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนช่วยลดต้นทุนการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ได้เกือบ 90% ลดราคาพลังงานลมนอกชายฝั่ง 73% ลดราคาแบตเตอรี่ลง 80% ในช่วงที่ผ่านมา คุณไมเคิล กรีนสโตนนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งในสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจของประธานาธิบดีบารักโอบามาเขากล่าวว่าสิ่งที่เราต้องไม่ลืมเลยก็คือว่าการลดต้นทุนพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยได้เปลี่ยนรูปแบบการใช้จ่ายไฟฟ้าในสหรัฐและทั่วโลกอย่างไรนะครับก็จากการที่ราคามันถูกลงเพราะจีนผลิตเนี่ยเราต้องไม่ลืมตรงนี้นะเขาบอกว่าการลดมลพิษในยานยนต์เป็นสิ่งสำคัญในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนซึ่งต้องการให้การปล่อยก๊าซลดลงครึ่งหนึ่งทั้งหมดในปี 2573 เป้าหมายของโจไบเดนอาจจะเป็นการยากขึ้นที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นหากผู้ขับขี่ชาวอเมริกันไม่สามารถครอบครองรถยนต์ไฟฟ้าราคาที่ถูกที่สุดรถยนต์ไฟฟ้าของสหรัฐที่ถูกที่สุดก็ยังแพงกว่าของจีนนะครับเขาบอกว่าขณะเดียวกันอัตราภาษีของโจไบเดนอาจทำให้ภาคส่วนพลังงานสะอาดมีการแข่งขันกันตัวอย่างเช่นการเก็บภาษีโซลาร์เซลล์ 50% ช่วยเหลือบริษัทสหรัฐที่ผลิตสินค้าเหล่านี้แต่กลับเพิ่มต้นทุนสำหรับผู้ที่ติดตั้งการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เป็นส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจในรัฐโคโลราโดนะครับผู้ว่าการรัฐโคโลราโดก็ได้ออกมาแสดงความเห็นตรงนี้นะครับคุณจาเรตโพรีนะครับเขาบอกว่าเขาออกมาประณามการเก็บภาษีครั้งนี้มันเป็นข่าวที่น่ากลัวสำหรับผู้บริโภคชาวอเมริกันแล้วก็เป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่สำหรับพลังงานสะอาดนะครับการนำเข้าสินค้าจีนราคาถูกในช่วงทศวรรษแรกของศตวรรษที่ 21 เนี่ยส่งผลกระทบอย่างมากต่อชุมชนบางแห่งที่ต้องอาศัยการจ้างงานในอุตสาหกรรมบางประเภทถึงกระนั้นเขาก็บอกว่าปัจจัยหลักที่ทำให้สัดส่วนการจ้างงานในภาคการผลิตลดลงเป็นเวลานานนั้นน่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของการค้าอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ด้วยทางออกที่ดีที่สุดที่เขาเขียนเอาไว้เขาบอกว่า คือการปล่อยก๊าซคาร์บอนก็คือการเก็บภาษีคาร์บอนนั่นเองนะครับ ทีนี้ บทบรรณาธิการของ Washington Post เนี่ยเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าการขึ้นภาษีของคุณโจไบเดนเนี่ยมันเป็นเรื่องทางการเมืองเหมือนที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยทำไว้นะครับคุณคลีฟวิลเลมเนี่ยอดีตเจ้าหน้าที่การค้าของสหรัฐที่เคยอยู่ในคณะบริหารของโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกว่าการขึ้นภาษีเนี่ยมันเป็นการมุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรมในธุรกิจบางส่วนเท่านั้นนะครับนี่คือการแบ่งขั้วในเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐนะครับไม่ได้แบ่งขั้วกันออกโดยสิ้นเชิงทั้งหมดนะครับ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญการค้ารายหนึ่งเขาก็บอกว่าการขึ้นกำแพงภาษีครั้งนี้เนี่ยมันตีความได้ว่ารัฐบาลวอชิงตันพยายามหยุดยั้งจีนไม่ให้เข้ามามีส่วนร่วมในธุรกิจพลังงานสะอาดของสหรัฐที่กำลังเติบโตนี่เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับขณะที่คุณเจคซิลิแวนเขาก็อธิบายว่ายุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นเหมือนการล้อมรั้วในสนามหญ้าเล็กๆเนี่ยล้อมรั้วด้วยรั้วที่สูงและแข็งแรงนะครับเขาเปรียบอย่างนี้ ตอนท้ายนะครับวอชิงตันโพสต์เขาทิ้งท้ายบอกว่าถ้ามองในทางการเมืองแล้วสงครามภาษีครั้งใหม่ของคุณโจไบเดนเนี่ย โจไบเดนอาจเป็นผู้ชนะแต่การบังคับให้ผู้บริโภคมาอุดหนุนพลังงานสะอาดภายในประเทศเนี่ยซึ่งยังอยู่ห่างไกลจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเนี่ยถือเป็นผู้แพ้ทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมนะครับ